เสียงเทพ ทักทายมนุษยชาติที่รัก ฉันคือเสียงแห่งสวรรค์ที่ส่งข้อความนี้ด้วยความรัก และแสงสว่างอันสูงสุด ไปยังโลกพระแม่ธรณี และมนุษยชาติอันเป็นที่รัก ฉันมาที่นี่เพื่อให้ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงบนโลกของคุณเป็นเวลานานที่สุด ส่วนนี้ของกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ถูกควบคุมและจัดการโดยความมืดคนนอกโลกเสมอ ปัจจุบันความจริงปรากฏขึ้นทุกวัน มนุษยชาติกำลังขยับเข้าใกล้การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ และโลกใหม่มากขึ้นเรื่อยๆ คุณอาศัยอยู่ในโลกที่เหล่ามืดหรือความมืดสร้างขึ้นโดยไม่ได้รับความยินยอมจากคุณ ที่ซึ่งเจตจำนงเสรีของคุณถูกละเมิด ความชั่วร้ายบริสุทธิ์ทำให้คุณอยู่ภายใต้การควบคุมอย่างต่อเนื่องด้วยกฎและข้อบังคับของพวกเขา นอกจากนี้ยังขังจิตวิญญาณของคุณไว้ในภาพลวงตานี้ด้วยเมทริกโฮโลแกรมและแม้แต่ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เพียงผิวเผิน คุณกำลังย้ายจากชีวิตหนึ่งไปอีกชีวิตหนึ่งด้วยความทรงจำที่ถูกลบจากชาติที่แล้ว เหล่ามืดหรือความมืดทำให้ทุกคนติดอยู่กับความเป็นคู่ และพวกเขามั่นใจว่าคุณไม่มีวันค้นพบความจริงที่แท้จริงเกี่ยวกับความเป็นจริงบนโลกไกอา ในช่วงปลายยุค 90 และต้นสหัสวรรษจากแหล่งต่างๆก็เริ่มเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่จากหลายด้าน รวมถึงการดำรงอยู่ของอารยธรรมอื่นๆอีกมากมาย กระบวนการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ถูกระงับหลังจากวันที่ 11 กันยายน โดยเหล่าความมืด และมนุษยชาติยังไม่พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงในตอนนั้น แต่ตอนนี้คุณพร้อมแล้ว เวลาที่คุณอยู่ที่นี่กำลังจะหมดลง หน่วยงานมืดกำลังหนีไปจากโลก ฉันเทและชำระล้างโลกของคุณทุกวันจากสิ่งเจือปนที่เป็นพิษและจากพลังงานด้านลบ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ในที่สุดความมืดก็สูญเสียพื้นดิน ภายใต้เท้าของพวกเขา โดยไม่มีโอกาสได้รับพลังกลับคืนมา ไม่อนุญาตให้ใช้ระบบเก่าในมิติที่ 3 ต่อเนื่องอีกต่อไป ขั้นตอนใหม่บนดาวเคราะห์ของคุณกำลังดำเนินการซึ่งจะนำมาซึ่งความสงบสุข ความสุข และความสามัคคี จิตวิญญาณของคุณจะมีอิสระที่จะเลือกว่าต้องการไปที่ไหนและรับรูปแบบใด การกลับชาติมาเกิดที่ถูกบังคับให้วนเวียนว่ายกลับมาที่เดิมเพิ่งสิ้นสุดลง เนื่องด้วยผู้บัญชาการแอสตาได้ทำลายเครื่องกำเนิดใหม่ครั้งสุดท้าย การเปลี่ยนแปลงของคุณไปสู่โลกใหม่กำลังดำเนินไปด้วยความเร็วสูงสุด โดยไม่มีการล่าช้าหรือความพ่ายแพ้อีกต่อไป เหล่ามืดหรือคนที่มาจากไหนไม่รู้ และแสร้งทำเป็นคนดี และแสดงความห่วงใยต่อมนุษยชาติจะหายไป จากฉากที่พวกเขาปรากฏตัว อุปกรณ์หรือยานอวกาศที่เป็นอันตรายใดๆ ที่ส่งไปยังจักรวาล จะถูกกำจัดทันที เนื่องจากเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ ประการแรก การปลดปล่อยจำเป็นต้องเกิดขึ้นภายในตัวคุณ โดยการปล่อยอารมณ์ด้านลบออกไป และความไม่พอใจทั้งหมดที่มีต่อตัวคุณเองและคนอื่น ให้คุณอ่อนโยนและรักตัวเองและผู้อื่น ให้อภัยความผิดพลาดที่คุณทำครั้งแล้วครั้งเล่าในช่วงชีวิตนี้บนโลกใบนี้ และความถี่ของคุณจะเพิ่มขึ้นทันที เมื่อคุณทิ้งสิ่งรบกวนที่ไม่จำเป็นจากโลกเก่า โลกมิติที่3เอาไว้เบื้องหลัง ดินแดนอันสูงส่งกำลังรอการต้อนรับคุณกลับมา เนื่องจากคุณอาศัยอยู่ที่นั่นมาระยะหนึ่งแล้ว กระบวนการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เลื่อนมิติเป็นเรื่องเกี่ยวกับการย้ายไปสู่ระนาบการดำรงอยู่ที่สูงขึ้น The Matrix สอนบทเรียนที่ยากลำบากแก่มนุษยชาติ โปรดจำไว้เสมอว่าจิตวิญญาณของคุณเลือกที่จะอยู่ที่นี่ในทุกๆวัน ให้คุณแสดงความขอบคุณสำหรับที่พักพิง อาหาร และอื่นๆ อย่าถือเอาสิ่งใดหรือใครก็ตามมาเป็นผู้รับ พระแม่ธรณีกำลังสั่นสะเทือน และคุณก็เช่นกัน หากคุณไม่ได้รับการปรับให้เข้ากับร่างกายของคุณผ่านทางจิตวิญญาณ คุณก็จะไม่สามารถสัมผัสสิ่งเหล่านี้ได้ คุณมีพลังเกินกว่าจะคาดหมายว่าจะได้รับการช่วยเหลือ ความจริงลวงนี้กำลังสลายไป คุณสามารถสร้างอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ เพราะคุณทุกคนคือผู้สร้าง มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วที่จะเรียกร้องพลังของคุณกลับคืนมา และเริ่มต้นการดำรงอยู่ใหม่ โดยปราศจากการควบคุมและการหลอกลวง โปรดจำไว้ว่า อีกไม่นานคุณจะย้ายไปยังโลกใหม่ และพบกับพี่น้องกาแล็กติกของคุณ ซึ่งแทบรอไม่ไหวที่จะติดต่อกับคุณอีกครั้ง เป็นการส่วนตัว ขอบคุณทูตแห่งกองกำลังแสงกาแล็กติก ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของฉัน จงเข้มแข็งและไว้วางใจ โดยเสียงเทพ จัดทำโดยเอรีนา เวลาเกรส เอกอัครราชทูตกองกำลังแสงกาแล็กติก โดย Boos Day